สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีอัญเชิญรางวัลพระราชทานและเฉลิมฉลองสถานศึกษารางวัลพระราชทานค่ะ
ราม 5 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีว
วันที่ 19 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา นายวิชัย ลำดวน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล พร้อมรองผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลกว่า 100 คน ร่วมขบวนแห่อัญเชิญรางวัลพระราชทานและเฉลิมฉลองสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ออกจากสวนสาธารณผลกิ่งเพชรอำเภอหัวหิน ไปยังวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีดร.วัชระเกิดศิลป์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล รับขบวนรางวัลพระราชทาน พร้อมอ่านสำเนาพระโอวาทสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา มีการแสดงรำอวยพรและนำเสนอวิดีทัศน์ผลงานของวิทยาลัย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานวางพานพุ่มทองพุ่มเงินและเปิดกรวยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยมีพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเจ้าคณะอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์ประธานกรรมการสถานศึกษา นางยุวนิชสอนศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ที่เกิดจากความมุ่งมั่นร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาการศึกษามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้สร้างกระบวนทัศน์ทางการศึกษาใหม่อย่างหลากหลาย สร้างพลังการเรียนรู้เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกจนประสบความสำเร็จ และเป็นสถาบันแห่งการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ที่มีคุณธรรมสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่สากลมาเป็นเวลากว่า 37 ปีแล้ว และจากปรัชญาของวิทยาลัยคือ ฝีมือเป็นเลิศ ชูเชิดคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สมานสามัคคี เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นได้ว่าวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล เป็นสถาบันที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานในระดับสากล และมีคุณธรรมตอบสนองกับความต้องการของสถานประกอบการ และการประกอบอาชีพอิสระด้วย ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจัดฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยขั้นรุนแรงในสถานประกอบการค่ะ เวลา 8 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ที่ลานจอดรถด้านหลังศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน นายณัฐพันธ์ อิทธิระวิวงศ์ ประธานกรรมการบริหารบลูพอร์ตหัวหิน เป็นประธานเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยขั้นรุนแรง ในสถานประกอบการครั้งที่ 1 ปี 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดอัคคีภัยภายในศูนย์การค้า ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยพันตำรวจตรีปริวัติสมสะอาดสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหิน แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมพร้อมร่วมสังเกตการฝึกซ้อม โดยมีนายประวิตรขุนทองผู้จัดการส่วนบริหารอาคารศูนย์การค้ากล่าวรายงาน สำหรับการซ้อมแผนในครั้งนี้มีพนักงานศูนย์การค้าฝ่ายต่างๆเข้าร่วม อีกทั้งได้รับเกียรติจากนายภักดีพสุทันที่ปรึกษาวิทยากรครูฝึก บริษัทลีเดอร์ไฟเซฟตี้จำกัด และเจ้าหน้าที่ไฟเออร์แมนของศูนย์การค้าเป็นวิทยากรในการฝึกซ้อม โดยได้รับการสนับสนุนการฝึกซ้อมเสมือนเหตุการณ์จริง จากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหัวหิน สถานีตำรวจภูธรหัวหิน กรมคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รถพยาบาลและหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน โดยมีการจำลองสถานการณ์พบเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ณ บริเวณสต็อกสินค้าแผนก B10 ชั้น 1 ฝั่งช้อปปิ้ง ภายในศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน มีเจ้าหน้าที่ทีมไฟเออร์แมนของศูนย์การค้าได้เข้าระงับเหตุด้วยการดับไฟรูปแบบต่างๆ ทั้งด้วยถังดับเพลิงเคมีและการใช้น้ำ พร้อมค้นหาผู้บาดเจ็บเพื่อให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาล รวมถึงขั้นตอนการอพยพพนักงานและนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในศูนย์การค้า ออกนอกอาคารเพื่อความปลอดภัย ทางศูนย์การค้าทำการฝึกซ้อมระงับอัคคีภัยอย่างต่อเนื่องทุกปี ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเรื่องการป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัย ในสถานประกอบการในการทำงานของพนักงานและลูกค้าที่มาใช้บริการ โดยกำหนดให้พนักงานของสถานบริการมีการอบรมอัคคีภัยปีละไม่น้อยกว่า 1 ครั้ง ทั้งนี้เพื่อให้พนักงานทุกคนสามารถปฏิบัติตามแผนระงับอัคคีภัยขั้นต้น และระงับอัคคีภัยขั้นรุนแรงได้ เพื่อกระตุ้นให้พนักงานทราบถึงผลเสียหายเมื่อเกิดอัคคีภัยและช่วยป้องกัน ช่วยพัฒนาและเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับพนักงานในการเข้าระงับเหตุ เพื่อเตรียมความพร้อมของพนักงานและอุปกรณ์การป้องกันอัคคีภัย เพื่อให้เกิดการคล่องตัวและประสานงานที่ดีกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความมั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยให้กับพนักงานและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ หน่วยงานทหารร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินรื้อถอนป้อมสารวัตรทหารเมืองหัวหินค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ที่สี่แยกไฟแดงสหถนนสะสง นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภา นายสุนทรีเทียมทัศน์สมาชิกสภาเทศบาล นายสมบูรณ์ผู้พันผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมอาคาร นำเจ้าหน้าที่สำนักช่างฝ่ายต่างๆ รวมทั้งเจ้าหน้าที่กองการประปาเทศบาลเมืองหัวหิน ลงพื้นที่ร่วมกับพันตรีธีรพงษ์นามสละนายทหารที่ดินมทบ 15 พันเอกกิติพลอนันตสุรกาศผู้แทนศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ติดตามการรื้อถอนป้อมสารวัตรทหารเมืองหัวหิน โดยมีเจ้าหน้าที่งานโยธาสำนักช่างและนำรถแมคโฮเข้าทำการทุบรื้อถอนป้อมสารวัตรทหาร บริเวณสี่แยกสะสงเมืองหัวหิน เนื่องจากทางทหารยกเลิกการนำสหมาประจำการเพราะไม่มีสถานการณ์ใดๆประกอบกับพื้นที่จุดที่ตั้งอยู่ในที่สาธารณะที่จะต้องนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยทางเจ้าหน้าที่ใช้เวลา 2 ชั่วโมง โดยรอบพื้นที่การรื้อถอนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหัวหิน ได้เข้าตัดระบบไฟฟ้าเพื่อสร้างความปลอดภัยในระหว่างการรื้อถอน จากนั้นก็จัดเก็บเศษสิ่งปูนไม้และสิ่งของต่างๆออกจากพื้นที่ สำหรับป้อมสารวัตรทหารแห่งนี้ สร้างขึ้นในสมัยนายจีระพงษ์ไพบูลย์เป็นนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เมื่อปีพ.ศ. 2538 ในวงเงินงบประมาณ 50,000 บาท เป็นป้อมไม้ต่อมามีการตกแต่งเป็นปูนซีแพคทาสีเขียว รวมระยะเวลาของป้อมแห่งนี้กว่า 27 ปี ใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับสองผัวเมียขี่ซาเล้งขโมยเครื่องตัดหญ้าค่ะ วันที่ 20 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สวนของนายนิยาบัวล้อม หมู่ 7 ตำบลสาลาลัย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปดูตำแหน่งที่มีคนเข้ามาขโมยเครื่องตัดหญ้าไปตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ โดยงัดฝาบ้านที่เป็นสังกะสีเข้ามาเอาเครื่องตัดหญ้าไป จึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามที่ต่างๆ พบว่ากล้องวงจรปิดขององค์การบริหารส่วนตำบลสาลาลัย สามารถบันทึกภาพหัวขโมยได้ จึงนำภาพวงจรปิดไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบจนสามารถจับตัวหัวขโมยทั้งสองคนได้ และได้เครื่องตัดหญ้าคืนด้วย นายนิยายบัวล้อมกล่าวว่า ปกติจะเก็บเครื่องตัดหญ้าไว้ที่บ้านของตน แต่วันศุกร์ที่ผ่านมาให้คนงานมาตัดหญ้าและให้เก็บไว้ที่บ้านพักคนงานไม่ได้เอากลับบ้าน แล้ววันนั้นคนงานไปทำงานที่บ่อนอก เมื่อกลับมาคนงานบอกว่าเครื่องตัดหญ้าหาย จึงไปขอดูกล้องวงจรปิดขององค์การบริหารส่วนตำบลสาลาลัย และมีเด็กบอกว่าเห็นมีรถสามล้อวิ่งออกมาจากในไร่ พอมาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นรถสามล้อเข็นเครื่องตัดหญ้าออกไป จึงไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรสามระยอดแล้ว ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สามารถตามจับได้วันจันทร์พร้อมเครื่องตัดหญ้า นายนิยาเล่าต่ออีกว่า ตอนนั้นคนงานตัดหญ้าอยู่แถวด้านหน้าของไร่ใกล้กับถนนขโมยคงเห็น วันนั้นพอตัดหญ้าเสร็จก็เก็บเครื่องตัดหญ้าไว้ที่บ้านพักคนงานเลย ก่อนจะหายไปในคืนที่สอง
ประมาณ 2 วันธรรมดาก็จะเก็บไว้ที่บ้าน
ซึ่งขโมยเข้ามาทางด้านหลังบ้านที่เป็นสังกะสี
แต่มา
อืม
ปิดไว้และมีช่องอยู่
ตัดทิ้งก็เอามาทิ้ง
คิด
ตัดทิ้ง
อืม
ว่าหัวขโมยน่าจะเคยเข้ามา
จะเอามาทีนึง แต่วันนั้นว่าขี้เกียจเอาไปเอากลับก็เลยกลับ
เพราะคนงานเคยบอกว่ามีคนเข้ามาครั้งสองครั้งมาเอาขนุนไป
ก็เลยเอาไว้ที่นี่เลยว่าจะเก็บไว้
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเอาไปแค่ 1-2 ลูกคงจะเอาไปกิน ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ องค์การบริหารส่วนตำบลศาลาลัย เทศบาลตำบลไร่เก่า เทศบาลตำบลไร่ใหม่ ที่ให้ดูกล้องวงจรปิดจนสามารถตามจับขโมยได้ นายนิยายังได้ฝากเตือนเกษตรกรด้วยว่า เครื่องมือเครื่องใช้ทางเกษตรทำงานเสร็จแล้วให้นำกลับบ้านด้วย เพื่อป้องกันพวกขโมยที่ตอนนี้มีเยอะและพืชผลทางเกษตรที่โดนขโมยกันมาก
คงจะเคยมา คนงานบอกว่าเคยเข้ามา
อืม
ถ้ามาครั้งสองครั้งอะไรเนี่ยเคยมาเอาขนุนไปคนที่เขาเห็นนะว่าเคยมาเอาขนุนที่นี่ไป
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรของกินก็ไม่ได้ว่าอะไรลูกสองลูกก็ปล่อย
อืม ค่ะ
แต่คงจะมาดูอะไรด้วยมั้ง
อืมอาจจะมาดูลาดเลาไว้ก่อน
ตอนหลังก็เข้ามาเอาเลยครับ
อืมพอทีหลังก็เลยมาขโมยเครื่องตัดหญ้า
ครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้อย่าเพิ่งไว้ใจใครแล้วคนเข้าออกก็ต้องคอยระวังฮะ
อืม
เพราะว่ามีการลักเล็กขโมยน้อยกันเยอะ
อืม
เครื่องก็มีให้หลายเจ้าเหมือนกันนะ
อืม
ต้องระวังถ้าเก็บที่มิดชิดได้หรือว่ากลับไปบ้านก็เอากลับไปบ้านดีกว่า
อืม
อย่าไปบ้านคนงานเลยเพราะว่า คนงานเราต้องไปทำในไร่อันตราย
อืม
เพราะว่าไม่ได้อยู่กับบ้านตลอดบางวันก็ต้องไปทำที่ไร่อื่น
ค่ะ อืม
ไร่นี้ก็แค่ติมเจไว้มันสามารถเข้าไปเอาได้ฮะ
อืม
ก็ช่วยฝากเตือนด้วย
ก็อยากจะฝากทางเจ้าหน้าที่ให้ช่วยสอดส่องดูแลด้วยไหมคะ
ครับ เจ้าหน้าที่ก็ แต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้ได้ว่าก็ตามได้เร็วนะ
อืมก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ